สนับสนุนการเดินทางโดย ผลงานอันทรงคุณค่าพระเมตตาสุวรรณรัตน์ผลงานที่ผมออกแบบเองนะครับสนใจสั่งจองบูชาจากเพจบ้านศิลปะเอกชัยด้านล่างนี้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ เอกลักษณ์ของงานชิ้นนี้นะครับก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ได้แรงบันดาลใจจาก ชาวพุทธ ด้วยผมเป็นชาวพุทธเหมือนกันแล้วก็แรงบันดาลใจจากพระพุทธเจ้าที่ผม ดูในตอนตอนหนึ่งเอกลักษณ์เด่นของ งานประติมากรรมและงานชิ้นนี้ของผมนั่นก็คือปางชนะมารก็คือชนะทุกอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือชนะตัวเองนะครับถ้าคุณจะประสบความสำเร็จหรือ ชนะสิ่งใดถ้าคุณชนะตัวเองไม่ได้ ก็คุณก็ชนะอย่างอื่นไม่ได้ ครับวันนี้ผมก็ได้มาตรวจงานขี้ผึ้งที่ผมออกแบบเองนะครับวันนี้ถ้าอยากจะรู้ลึกไปกว่านั้นรายละเอียดไปกว่านั้นต้องมาคุยกับพี่คนนี้เลยครับพี่สันติบอลสยามครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราได้มาตรวจหุ่นขี้ผึ้งนะครับก็ทางศิลปินเนี่ยเข้าตรวจงานของตัวงาน
อืม
เอ พี ว่าได้ตามคุณภาพของงานที่เราได้ออกแบบไว้ไหมก็ทางช่างทำการขึ้นหุ่นแล้วก็แต่งพิมพ์แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ตัวงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
ตอนนี้ที่เข้าที่ผมดูเลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ สมบูรณ์ที่ตรงกับใจผมแต่อีกประมาณ
ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ นี้อาจจะต้องเพิ่มแต่งนิดหน่อยเช่นมวยผมของ ทศกัณฐ์หรือยักษ์ที่ผมออกแบบเนี้ย มันอาจจะเป็นกลมๆมาไปนิดนึงอาจจะต้องแกะให้ลึกนิดนึงนะครับแล้วก็อย่าง ไปหน้าที่ผมไม่เข้าใจนะว่าคำว่าหล่อเนี่ย มันมีเส้นออกมาเนี่ยเราจะต้องทำยังไงถึงจะลบเส้นตรงนี้ออกได้
อ๋อฉลากใช่ไหมครับผมถ้าเกิดเราเราห่วงเรื่องฉลากก็คือว่าอ่าจะเราจะเน้นกับทางโรงหล่อ
ครับผม อ๋อ อืม
ให้ทางตัวทางผู้ผู้หล่อเนี่ยโรงหล่อเนี่ยเขาเน้นเรื่องของการเข้าแบบขึ้นหุ่นเข้าปูนว่าในส่วนของปูนชั้นแรกที่จะทำการสาดพิมพ์เนี่ยเพื่อให้ตัวเนื้อของเนื้องานและรายละเอียดของงานเนี่ยยังคงอยู่แล้วก็
อืม
เน้นเรื่องอุณหภูมิของการเผาพิมพ์กับอุณหภูมิของทองที่จะทำการเท
ครับผม ครับ
ในตัวแบบก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอตัวรายละเอียดเพิ่มเติมที่ทางโรงหล่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการก่อขึ้นมาของหุ่นขี้ผึ้งกับตัวฉลากกับรายละเอียดของดีเทลเนี่ย
ครับ
ตรงไหนที่ไม่เป็นที่พอใจยังต้องการปรับปรุงหรือแก้ไขบ้างตอนนี้ช่างช่างเนี่ยก็ได้ทำการกรอกและมีการแต่งมาเบื้องต้นทางเอกคิดว่ายังไงบ้างครับ
ตอนนี้เท่าที่ผมดูก็เกือบถูกใจผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ผมบอกไปแต่อีก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ผมอยากจะให้รายละเอียดบางจุด
อ่า
ถ้าพูดคำว่าบางจุดนะ
ครับผมตัวไหนดี
อ่าเช่นเม็ดประสบเราต้องให้มันกลมกว่านี้นะครับเพราะผมอยากจะให้คนที่เช่าไปหรือบูชาเนี่ย
เช่นไหน อืม ครับ
ให้รู้สึกว่าเขาได้ผลงานแบบชิ้นเอก
อ๋อ
เพราะว่านี่คืองานประติมากรรมเป็นพระพุทธรูป
อืม
ชิ้นแรกของผม
ถ้าที่ผมดูนะครับก็จะในส่วนของรอยประกบของตัวการขึ้นหุ่นเนี่ย่
ใช
ก็จะมีตะเข็บเนี่ย
ใช
ก็คืออยากจะเน้นให้ตัวของเม็ดพระศพเนี่ยหลังจากที่เราประกบพิมพ์แล้วก่อนเกาะขี้ผึ้งขึ้นมาแล้วเนี่ยอยากให้ช่างเนี่ยดูแลเรื่องความกลมของเม็ดพระศพที่ได้แจ้งนะครับก็คือว่าอยากจะแต่งให้ได้
่ ใช่ กลม แล้วไม่ให้เห็นตะเข็บเลยอ่า
ได้ตามรายละเอียดของตัว ของตัวแบบที่ได้มา
ใช่ให้มากที่สุดเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
โอเค
เลยอ่ะ
<laughs> โอเคครับแล้วก็
อ่า
ยังส่วนอื่นนะครับเป็นยังไงมั่ง
อย่างส่วนอื่นอ่าอย่างส่วนอื่นอย่างนิ้วมือเนี่ยเราก็จะอาจจะให้อ่อนช้อยนิดนึงเพราะตอนนี้เรารู้สึกว่า
นิ้วมงนิ้วมือ รายละเอียด อยากจะให้ตัว detail ของนิ้วมือเนี่ย
อ่า
มีรายละเอียดเก็บ
มีเล็บนิดนึงอ่ามี
มีเล็บโอเคก็คืออาจจะต้องขอให้เปลี่ยนจากการติดทางน้ำนะครับ
ป้อง นะครับผม
จากตรงนี้ไม่เข้ามาที่เล็บเพื่อที่จะให้ลด
ใช่ ไม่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 
ลดโอกาสที่ งานหล่อเนี่ยจะต้องมานั่งแต่งเก็บ
ใช่ครับ
เลี่ยงเพื่อจะเก็บ detail ตัวนี้อ๋อโอเค
ใช่แล้วก็อย่างลายกระหนกเนี้ยตอนนี้ผมรู้สึกว่ายังมันยังแข็งไปหน่อย
อ๋ออยากให้แหลมหน่อย
อ่าให้
ให้เติมอาจจะ
ผิวอ่า
โอเคครับเข้าใจ
ให้ให้ผิวแล้วก็บางจุดที่เราเรารู้สึกว่ามันตื้นไปอาจจะลงลึกนิดนึง
โอเคครับ
อ่าแล้วก็ส่วนอื่นองค์ประกอบอื่นผมก็ว่าโอเคละ
โอเคก็โดยโดยรวมก็คือเราจะเน้นพระพักตร์นะครับเน้นพระหัตถ์ก็มือแล้วก็รายละเอียดของการประกบพิมพ์
ใช่ อืม
ว่าเรื่องตะเข็บพิมพ์กับการแต่งเวลารอยต่อโอเคหลังจากที่งานทองเหลืองเป็นยังไงแล้วแล้วเราคงจะได้มีโอกาสนำเสนอในครั้งต่อๆไป
ใช่ ครับผม
โอเคครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่อยากจะได้ พระรุ่นนี้นะครับ เป็น เอกลักษณ์ของผมเองนะครับผมว่า ควรจะจองไว้เนิ่นๆเพราะว่าจำนวนมีน้อยมาก
ครับ
เพราะผมไม่อยากจะสร้างอะไรมาแบบเยอะแยะมากมาย อยากจะให้มีคุณค่าและ
ครับ
คน อยากเก็บงานของผมเนี่ยตามงานผมโดยที่ไม่ใช่งานตลาด
ครับ
เป็นงานเขาเรียกว่างาน original จริงๆ
ครับผม ก็งานตั้งใจครับเป็นงานคุณภาพที่พยายามควบคุมคุณภาพ
ทั้งได้งานศิลปะสวยๆและได้บุญด้วย
ครับผมโอเค
อ่าจุดจุดนี้ครับได้สองเด้งเลย
ก็ หลังจากโครงการนี้ก็มีการสมทบรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเข้าศิริราชมูลนิธิ
อืม
ก็ฝากครับผู้ที่สนใจติดตามผลงานของทางอาจารย์เอกชัย วรรณแก้วนะครับก็ลองดูว่าผลงานนี้อาจจะเป็นผลงานที่มีคุณภาพอีกหนึ่งผลงานที่อยากจะให้ทุกคนเก็บสะสมไว้
ครับผม เราจะมาดูงานสมบูรณ์อีกทีหนึ่งตอนไหนยังไง
ครับผม
ดู อี พี หน้านะครับว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนและจะ perfect ขนาดไหน อย่าลืมติดตามผมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ สวัสดีครับจากการที่ผมเคยบอกกล่าวกับพี่ๆแฟนเพจหรือแฟนคลับผมหลายๆคนจากที่ผมมีความสนใจที่จะทำพระพุทธรูปและบอกกับพี่ว่าสักวันหนึ่งผมจะทำตอนนี้ ผมได้ลงมือทำและใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับโปรดติดตามชมว่าผมจะทำมาสวยสดงดงามขนาดไหนตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแล้วอย่าลืมติดตามกันนะครับ